แต่มีแกโทรมาหาหมวยช่วงเช้า อ่า เช้าของวันนี้ เมื่อเช้าที่พี่หนุ่มโทรมาก็มีการโทรมาอัปเดต แล้วก็พี่หนุ่มก็อยากให้หมวยบอกกับท่านผู้ชมในรายการทางเที่ยงวันแล้วก็โหนกระแสที่ถามพี่หนุ่มมาหลายวันนะคะ แกก็บอกว่า เอ่อ น่าจะเป็นวันนี้แล้วล่ะ ที่น่าจะต้องบอกตามที่หมวยบอกไปก็น่าจะ อาจจะต้องพักอีกระยะหนึ่ง ก็ยัง ยัง ยังโอเค แต่ว่าก็จะ ไม่ ไม่ได้สดใสแบบที่เราคุยกัน อ่า เวลาโทรไป เอ่อ ปรึกษางานทุกวันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เอออ่ะเป็นไงครับจัดรายการห้าวัน
โอ้โห
คนเดียวเลยเป็นยังไงบ้าง
ก็ รู้เลยว่าพี่หนุ่มเป็นคนที่ทำงานหนักมากค่ะ เพราะว่าอย่างหมวยไปแทนพี่หนุ่มก็แค่อาทิตย์นี้ แต่ว่าที่ผ่านมาคือพี่หนุ่มทำตลอด
อืมอืม
แล้วก็คือพอจบจากเที่ยงวันทันเหตุการณ์นะคะ พี่หนุ่มไปนั่ง เอ่อ รายการหมวยเข้าประมาณ สิบเอ็ดโมงยี่สิบ แล้วก็บางวันที่พี่หนุ่มทำเรื่องยาวๆ พี่หนุ่มก็จบต้องแบบบางทีเกือบสามโมงครึ่ง
สี่
อืม ซึ่งได้เห็นว่าพี่หนุ่มเป็นคนที่พลังเยอะมาก แล้วก็ทำงานหนักมาก อย่างของพี่หนุ่มคือเจ้าของรายการพี่หนุ่มคือต้องแบบทุกอย่าง
อืม
ค่ะ ทั้งเรื่องภาพเรื่องแขก
ข้อมูล
เอ่อ ข้อมูลทุกอย่างอะค่ะ อย่างหมวยไปทำงานแทนพี่หนุ่มก็ทีมงานก็จะช่วย support แต่ของพี่หนุ่มหมวยเข้าใจเลยว่าเวลาที่พี่หนุ่มนั่งตรงนู้นคือ เอ่อ ทุกอย่างโฮทุกอย่างทั้งภาพ ทั้งจังหวะของรายการ ลำดับของแขกรับเชิญจะต่อสายช่วงไหนยังไง พี่หนุ่ม ได้ ได้เรียนรู้จากพี่หนุ่มเยอะนะคะ เวลาที่พี่หนุ่มทำแล้วหมวยก็นั่งดูอยู่ก็จะเห็นว่า คือเหมือนแกวางแผนทุกอย่างลำดับอารมณ์ของคน คือจังหวะของภาพจะต้องได้ จังหวะของโฟนอินจะต้องได้ในจังหวะนี้เพื่อให้อารมณ์ของคนไต่ขึ้นไป แล้วมีจุดพีคตรงนี้ แล้วจะทิ้งไว้เบรกได้ยังไงนะคะ ก็จะเป็นพี่หนุ่มที่ทำให้บรรยากาศของโหนกระแสเป็นรายการที่สนุกแล้วก็น่าติดตาม คือหมวยไปทำก็แบบยิ่งทึ่งในความสามารถของพี่หนุ่มอะค่ะ ซึ่ง จัดรายการทุกวัน อืมค่ะหมวยแค่ไปแทนเฉย
อืมอย่างอย่าง อ่าอย่างที่พี่หนุ่มไม่ได้มาจัดตั้งแต่วันจันทร์เขาลางานเพราะอะไรครับผม
ๆก็จะเป็นอย่างที่หมวยได้บอกไปในเที่ยงวันทันเหตุการณ์กับโหนกระแส
อืมอืม
ค่ะ แล้วก็นอกเหนือจากนั้นอาจจะต้องรอทางพี่หนุ่ม ค่ะ
อืมเพราะปกติพี่หนุ่มถ้าพี่หนุ่มลาพี่หนุ่มจะลาแค่วันจันทร์กับวันอังคารเหมือนว่าไป ขึ้นศาลอะไรเงี้ยแต่ว่าอันนี้คือทั้งอาทิตย์เลย
ค่ะ
อืม
อืม
อย่างอาการล่าสุดพี่หนุ่มเป็นยังไงบ้างพี่หมวยได้อัปเดตยังไงบ้างครับวันนี้
ก็ อย่างที่อัปเดตไปในรายการหมวยก็คือได้ทราบแค่นั้นค่ะ หลังจากนั้นก็ยังไม่ได้มีอัปเดตอะไรมาค่ะ อืม เดี๋ยวถ้ามีอัปเดตอะไรแล้วเดี๋ยว
แจ้งอีกสักรอบได้ไหมครับแจ้งได้อีกสักรอบได้ไหมว่าตอนนี้เขาเป็นอะไรยังไง
เป็นนิ้ว
อาการอาการของพี่
อาการ
ค่ะ
หนุ่มอะไรเงี้ยค่ะ
อืม อยาก อยากให้รอ
อ๋อ
ทางพี่หนุ่มแล้วก็ อืม เดี๋ยวจะลองดูทางโซเชียลมีเดีย
อ่า
เผื่อเผื่อ
อยากให้พี่หนุ่มพูดเองอืมอืมอืมไม่งั้นพี่หมวยอย่างในแต่ละวันที่พอเราจัดโหนกระแสเสร็จแล้วพี่หนุ่มเขามีโทรมาให้กำลังใจยังไงบ้างเพราะว่าเทปที่ผ่านมาห้าวันมันหนักทุกวัน
ใช่ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ ก็ในรอบนี้อะค่ะ หมวยไม่ได้ เอ่อ โทรไปรบกวนแก
อืม
ค่ะ คิดว่าอยากให้ เอ่อ แกได้พัก
อืม
ค่ะ แต่มีแกโทรมาหาหมวยช่วงเช้า
อืมอืม
อ่า เช้าของวันนี้ แต่ว่าถ้าเป็น เอ่อ อย่างครั้งก่อนๆอย่างเงี้ยค่ะ บางครั้งก็จะโทรไปถามพี่หนุ่มว่า เอ๊ะ วันนี้ต้องก่อนจะทำรายการ ก็จะโทรไปปรึกษาแกว่าวันนี้ต้องยังไงดี เราจะต้องไล่เบรกยังไง เบรกหนึ่ง เบรกสอง เบรกสาม เราควรจะคุยกับแขกท่านไหนก่อนดี ทิ้งอะไรไว้ในออนไลน์
อืม
แล้วก็บางทีพอทำเสร็จนะคะ ก็ ก็จะมีบ้างที่ถามแก เอ่อ ก็โทรไปถาม บางทีก็จะบอกแกว่า เออ วันนี้หมวยรู้สึกว่า เออ ยังทำไม่ค่อยดี อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็มี แกก็จะให้คำปรึกษาค่ะ หรือว่าบางที เอ่อ บางเทป แกก็จะโทรมาก่อนเข้ารายการเองเลย โทรมาบอกว่าวันนี้ต้องไปแนวนี้ วันนี้ต้องอย่างนี้ค่ะ แกก็น่ารักกับหมวยมากๆ แล้วก็ใจดีกับหมวยมากๆ แล้วก็แกก็เป็นห่วงงานมากๆอะค่ะ อืม ค่ะ
ได้มีการให้กำลังใจกันยังไงบ้างแบบว่า
อืม
อย่างเมื่อเช้าที่พี่หนุ่ม
อย่างเมื่อเช้าที่เขาโทรมา
อ่าที่ที่โทรมา
เอา
แล้ว
อะไรอย่าง
เท่าพี่หมวย
ก็แจ้ง
เงี้ยค่ะ
เอาเท่าที่พี่หมวยเล่าได้ครับผม
ข่าวเลย
อืม ก็ เอ่อ เมื่อเช้าที่พี่หนุ่มโทรมาก็มีการโทรมาอัปเดต แล้วก็พี่หนุ่มก็อยากให้หมวยบอกกับท่านผู้ชมในรายการทางเที่ยงวัน แล้วก็โหนกระแสที่ถามพี่หนุ่มมาหลายวันนะคะ แกก็บอกว่า เอ่อ น่าจะเป็นวันนี้แล้วล่ะ
อ่า
ที่น่าจะต้องบอก
อ่า
ท่านผู้ชมค่ะ หมวยก็ ก็ได้อัปเดตไปตามสิ่งที่พี่หนุ่มได้บอก แกก็ไล่เลียงว่าเป็นยังไง ก็ได้คุยกับแกช่วงสั้นๆนะคะ แล้วก็จริงๆแล้วแกก็ยังเป็นห่วงงานของ ไลน์แมน วันนี้นะคะ แกวางสายไปเสร็จแล้ว แกก็โทรกลับมาอีกว่า เออเนี่ย เอ่อ พี่ก็ต้อง เอ่อ แบบไม่สามารถที่จะไปงานได้จริงๆแล้วตอนเย็นก็มีงานสำคัญก็หมายถึง
งานนี้
งานงานนี้อะค่ะ ที่พี่หนุ่มเป็นพรีเซนเตอร์ค่ะ
อืม อืม
แกได้บอกระยะเวลาไหมครับว่าต้องรักษาตัวนานแค่ไหนหรืออะไรยังไงแบบพี่พี่หมวยจะต้องได้ทำแทนกี่วัน
อืม ก็ตามที่หมวยบอกไปก็น่าจะอาจจะต้องพักอีกระยะหนึ่ง
อืม
ค่ะ แต่ว่าเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวรอ
อืม
อัปเดตจากทางพี่หนุ่มอีกทีนะคะ
อืม
ค่ะ
ไม่ขออนุญาตถามน้ำเสียงพี่หนุ่มเป็นยังไงบ้างครับผม
น้ำเสียงเมื่อเช้าใช่ไหมคะ ก็ เอ่อ ก็ยัง ยัง ยังโอเคแต่ว่าก็จะ ไม่ไม่ได้สดใส
อ่า
แบบที่เราคุยกันอ่าเวลาโทรไปเอ่อปรึกษางานทุกวันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เพราะว่าพี่หนุ่มเขาจะเป็นคนที่มีความกังวล
ค่ะ
แล้วก็ พลังขี้หน่อยนิดนึงกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นกับเขาเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพอะไรอย่างนี้
ค่ะ
อืม
ค่ะแต่หมวยก็ได้ก็คือเอ่อฟังฟังแกแล้วก็ก็พยายามใช้เวลาให้ไม่เยอะพอเก็บเก็บรายละเอียดที่แกบอก
อ่าอ่า
ค่ะเสร็จเรียบร้อยแล้วก็อยากให้แกแกพักผ่อนอืมแล้วก็พอวางสายก็มีพิมพ์ไปก็พี่หนุ่มพักผ่อนนะคะขอให้หายเร็วๆอืมค่ะ
อืมเป็นห่วงแกไหมเพราะว่าด้วยความที่แกทำแกทำงานหนักทุกวันแล้วก็
เป็นห่วงค่ะเป็นห่วง เป็นห่วงค่ะอืม
พี่พี่หมวยเคยมีเตือนไหมว่าพี่หนุ่มพักบ้างนะอะไรอย่างงี้เคยมี
<chuckles> หมวยอะเป็นคนบอกว่าพี่หนุ่มห้ามลา
<laughs> เหมือนกัน
<laughs> มารู้สึกผิดเลย
พีคมาก
<laughs> พี่หนุ่มห้ามลา เออ
เออเออ
เออพี่หนุ่มอย่าหายไปนะอืมหายไปแล้วใจไม่ดีอะไรอย่างเงี้ย
อ่า เอ
อืม
เพราะว่าเหมือนเหมือนหายไปแวบหนึ่งอ่ะชาวเน็ตเขาก็ตามแล้วอะไร
อ
ใช่
ตามแล้ว
ใช่ใช่ใช่ค่ะอืมหมวยแหละไม่ค่อยให้พี่หนุ่มลา
เออ
ค่ะแต่ว่าพอช่วงหลังก็บางทีแบบเห็นแกทำ ทำงานหนัก
อืมอืมอืม
มากๆอะค่ะแล้วก็คือสามโมงบางทีแกก็มี โหนกระป๋องต่อซึ่งแล้วก็พี่หนุ่มยังมีอัดรายการต่ออีกนะคะ
อ่าใช่ เออต้องมีรายการสดตอนเย็นอีก
มีรายการอ่าแล้วก็พี่หนุ่มก็ยังมี งานบริหารของแกมีเอ่อ ถ่ายโฆษณามีงานงานของพี่หนุ่มเยอะอะค่ะก็ก็ได้เห็นเลยว่าแกเป็นคนที่พลังเยอะมากแล้วพี่หนุ่มทุ่มเท เกินร้อย
อ่า
ในการทำงานนะคะ
ไม่งั้นพี่หมวยที่ขออนุญาตถามมันเป็นสิ่งที่เขานัดมาแล้วใช่ไหมครับว่าจังหวะนี้ที่จะต้อง
อืม
พบแพทย์ไม่ได้เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นโดย
อุบิเหตุ
เออ
ไม่เอ่อหมวยเพิ่งทราบเลยค่ะ
อ๋อจริงจริงจริงๆ
อืม
ค่ะ
พวกอัปเดตมีการได้อัปเดตอากงอาการอะไรกันแบบนี้ไหมคะก่อนหน้าเวลาทำรายการคู่คู่กันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ทำงานเออแบบว่าเขาได้บ่นให้ฟังไหมครับ
แล้วว่าแบบเรื่องสุขภาพเป็นเนี่ยเป็นตรงนี้ตรงนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ก็ไม่ แกก็จะมีบางครั้งอ่าพี่นอนตกรู้สึกเอ่อ
อ่า
อ่า
ปวดคอ
ปวดคอแล้วก็เป็นกรดไหลย้อน
อะไรเอ่ออ่าอ่ามีมีปวดคอนิดหน่อย
ค่ะ
ค่ะก็ไม่ดูดูแกแข็งแรงนะคะ
อืม
ค่ะครั้งนี้ก็เพิ่งได้ทราบจากเมื่อเช้านี้เลย
ก็คือทราบพร้อมกับ
ที่แกโทรมา
ทุกคน
หมวยแกโทรหาหมวยประมาณเจ็ดโมงยี่สิบ
อืม
อืม
ได้ค่ะเมื่อเช้านี้แล้วก็ก็เข้าก็คือบอกในรายการเที่ยงวันทันเหตุการณ์แล้วก็โหนกระแสเพราะว่าคนก็ถามมาเยอะ
อืม
ค่ะ
แล้วพี่หนุ่มรับทราบไหมครับว่าหลายคนเป็นห่วงกับการที่
โอ้แกทราบ
พี่หนุ่มหายไปจากหน้าจอ
โอ้แกทราบทราบค่ะเพราะว่าอย่างทุกทุกครั้งที่บางทีเอ่อพี่หนุ่มไปขับรถใช่ไหมคะพอกลับมาผมก็จะบอกเลยว่าโอ้โหทุกคนถามหาพี่หนุ่ม
อ่าอ่าอ่า เออ
ตั้งแต่วันแรก
อื
อืมค่ะ
ม
อืม
จริงๆด้วยความที่เรานั่งคู่กับพี่หนุ่มมานานแล้วพอมันเกิดเหตุการณ์อุบิเหตุขึ้นมาอย่างเงี้ยพี่หมวยรู้สึกยังไงบ้างมัน เราต้องเจอเขาทุกวันแต่พออยู่วันหนึ่งเขาอ่ะลางานไปยาวนาน
อืม อืม ก็คืออ่านข่าวกับพี่หนุ่มเหมือนกับว่าเราสามารถทิ้งตัวได้เลยอะ
อืม
คือเอ่ออะไรที่มันจะสุ่มเสี่ยง แกก็จะแบบอย่างสมมุติสคริปต์ข่าวอันนี้แบบแกจะเอามือมาหมวดตรงนี้ไม่ต้องอ่าน
อ่า
หรือคือเวลาที่ทำงานกับแกจะรู้สึกว่าเอ่อมันปลอดภัยอืมไม่ว่าจะเป็นอ่าเรื่องของการอันไหนที่ควรพูดอันไหนที่ไม่ควรพูดแกจะบอกเลยนะข่าวนี้ห้ามอย่างนี้นะข่าวนี้ต้องเสนออย่างนี้เรารู้สึกว่าเราทิ้งตัวได้เลยคือปลอดภัยแกจะคอยระมัดระวังให้ตลอดว่าอันไหนที่มันหมิ่นเหม่เราพูดแบบนี้ไม่ได้เดี๋ยวเขาฟ้องเราได้อืมแกจะคอยบอกคอยเตือนตลอดค่ะว่าเออข่าวนี้ต้องไปอย่างนี้ต้องไปโทนนี้อืมซึ่งเวลาที่แกไม่มาค่ะเราก็จะรู้สึกใจไม่ค่อยดีหมวยบอกพี่หนุ่มตลอดค่ะว่าเวลาพี่ไม่มาแล้วใจไม่ค่อยดี
อ่าอย่างพอพี่ไม่มาใจไม่ค่อยดีเราก็เลยโดนไปหนึ่งคดี
<laughs>
เรารู้สึกไงไม่มาโดนไปแล้วหนึ่งคดี
ค่ะก็อันนี้พี่หนุ่มก็ช่วยอยู่นะคะทางช่องก็ช่วยอยู่ก็เนี่ยแหละค่ะถึงอยากให้พี่หนุ่มมาทำงานทุกวันเพราะว่าทำงานกับพี่สบายใจ
อ่า
มากๆแล้วก็รู้เลยว่ามันมันปลอดภัยมันเป็นที่ที่ปลอดภัยมากๆอืมเราไม่ต้องกลัวเลยว่าหรืออันไหนที่เราพูดแล้วมันมันไม่ดีแกก็จะแก้ให้เลยพี่หมวยพูดอย่างนี้ไม่ได้ไม่ได้นะอันนี้ความหมายไม่ใช่อย่างนี้นะพี่เอ่อพี่หมวยเข้าใจแบบนี้อะไรเงี้ยแกก็จะช่วยแก้ให้
อืมอย่างตอนนี้มันไปถึงไหนแล้วครับคดี
อืม คดีเหรอคะก็จริงๆแล้วเหมือนอาจจะต้องขึ้นศาลช่วงช่วงเดือนต้นเดือนพฤศจิกาค่ะแต่ว่าล่าสุดที่คุยกับทนายแก้วก็คือเหมือนตอนนี้ทางช่องก็เอ่อทางช่องเข้ามาช่วยอยู่แล้วอะค่ะตอนนี้ก็มีการคุยกันระหว่างทนายแก้วแล้วก็ทนายของช่องด้วยกับทางช่องด้วยอะค่ะ
คอนโด อืมพี่หมวยมีความกังวลไหมอยู่มาก็ตั้งนาน
ค่ะ ค่ะก็ตอนแรกก็ตกใจนะคะเพราะว่าไปที่บ้านแล้วก็เออมีอะไรเสียบแล้วมันเป็นปึ้ง
เออเออ
เอ่อที่เป็นหมายศาล
เออ
ที่มา
เออเออ
มันเยอะมากไม่คิดว่าจะได้รับหมายศาลเออตอนแรกที่ได้มาก็คือตกใจได้มาวันอาทิตย์ตอนบ่าย
อืม
ตอนแรกก็แบบเอ๊ะจะโทรหาพี่หนุ่มเลยแต่ก็เออไม่เป็นไรวันอาทิตย์แบบอยากให้แกพักผ่อนแล้วเดี๋ยววันจันทร์ก็เจอกันก็เลยบอกแกวันจันทร์แล้วแกก็เลยบอกในรายการเพราะว่าบอกแกตอนที่แกเดินเข้ามา
อืม เออใช่ เออ
ค่ะก็พอให้พี่หนุ่มแล้วก็พอพี่หนุ่มบอกก็อุ่นใจไม่ค่อยไม่ค่อยตกใจเท่าไหร่แต่ตอนแรกที่ได้อยู่คนเดียวเนี่ยตกใจค่ะ
เออเออเออ เออเออ
ค่ะเพราะว่าเราเองก็ไม่รู้ว่าแล้วเราเป็นจำเลยที่หนึ่ง
เออ
ค่ะเป็นจำเลยที่หนึ่งเลยทีนี้พี่หนุ่มก็บอกว่าเออเราก็ทำหน้าที่เอ่อของเราแล้วก็เราก็นำเสนอข้อเท็จจริงภาพมันก็ฟ้องนักข่าวก็ไปทำข่าวก็บอกเลยว่าสภาพของที่อยู่อาศัยเป็นยังไงเราก็นำเสนอตามนั้นนะคะ
อืมอืม อืมอืมอืม อืม
ก็ เดี๋ยวก็ต้องต่อสู้กัน
อันนี้เป็นครั้งแรกเลยไหมครับที่เราตกเป็นจำเลย
ครั้งแรกค่ะ
พี่หมวยมีความกังวลมาเพราะว่าภาพพี่หมวยคือ ไม่น่าจะไปเกี่ยวอะไรกับ
คดีเออ
ไม่น่าจะเฉียดอะไรเลย
เรื่องนี้
ใช่
อะ
ได้
ใช่ค่ะ เราก็รู้สึกว่าวันนั้นเราก็รอบคอบแล้ว แต่ มันก็ ยัง
อ่า
ยังโดนอีกค่ะ ก็ต่อไปก็คงต้องระมัดระวังให้มากกว่านี้
เออ
ค่ะแต่จริงๆแล้วพี่หนุ่มก็บอกว่าทีมงานก็ได้เช็คข้อมูล
อืม
นักข่าวก็ลงไปทำ มันก็เป็นภาพที่เรานำเสนอ
มันอ้างอิงมาว่ามันเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นจริง
ค่ะ เหมือนเราเป็นคนสุดท้าย เหมือนพี่หนุ่มเปรียบเทียบว่า เอ่อ เหมือนร้านอาหารน่ะ เออ เราก็เป็นเหมือนไม้สุดท้าย แล้วเป็นเหมือนคนแบบเอาไปเสิร์ฟอะ ถ้าเกิดว่าจะ จะดำเนินคดีมันก็ต้องดำเนินคดีอะ ร้านขายข้าวมันไก่มันก็ตั้งแต่
อ่าตั้งแต่คนทำ
คนสับไก่ที่พี่หนุ่มเปรียบเทียบอะ แต่เนี้ยมาแบบกับเด็กเสิร์ฟ อย่างเราที่เป็นคนนำเสนอ
อืม
อืม ซึ่งน่าจะมีการชี้แจงได้ในชั้นศาลว่าเราก็บริสุทธิ์ใจ
อืมอย่างอย่างอย่างตอนนั้นครั้งแรกที่บอกพี่หนุ่มเลยอะอาอาการพี่หนุ่มเขาเป็นยังไงบ้างเขาโกรธแทนเลยไหมคะหรือว่ายังไง
เขางง
อ๋อ
เขางงว่าฟ้องได้ไงอะ ฟ้องข้อหาอะไร เรียกแบบให้ทนายแก้วมาช่วยแบบมาช่วยดูเลย อืม แล้วแกก็เปิดดู เพราะว่าเขาก็จะมีบรรยายแล้วก็มีภาพจากโหนกระแส ใช่ไหมคะ อืม แกก็ เข้ามาดู
อ่ะสุดท้ายแล้วให้พี่หมวยอยากฝากแฟนๆของรายการแล้วก็ฝากแฟนๆพี่หนุ่มเป็นตัวแทน
ที่เป็นห่วงอ่ะ
เออเพราะหลายคนเป็นห่วงรู้สึกว่ามันเกิดขึ้น
ค่ะ
พี่หนุ่มหายไปนานอะไรอย่างงี้
เร็วมากวันนี้
ค่ะ ก็สำหรับแฟนๆของพี่หนุ่มนะคะ ก็หมวยเชื่อว่าทุกคนคิดถึงพี่หนุ่มอะค่ะ ก็อาการของพี่หนุ่มก็อย่างที่หมวยได้อัปเดตไปในรายการเที่ยงวันทันเหตุการณ์ แล้วก็รายการโหนกระแส ก็ ยังไงแล้วเดี๋ยวรอดูว่าจะมีอะไรเพิ่มเติมหรือเปล่านะคะ หมวยเชื่อว่า เอ่อ ทุกคนรักแล้วก็คิดถึงพี่หนุ่ม แล้วก็สิ่งที่จะทำให้พี่หนุ่มชื่นใจก็คือติดตามโหนกระแสค่ะ ค่ะ ถ้าเกิดว่านักเรียนในห้องไม่หายไปไหน ถ้าเกิดว่าเรตติ้งยังดี แล้วก็ ทุกคนยังเข้ามาติดตามชมรายการ หมวยเชื่อว่าก็จะเป็นกำลังใจที่ดีนะคะ ก็หมวยก็จะนำความห่วงใยของทุกๆท่านไปบอกพี่หนุ่มนะคะ ถ้าได้มีโอกาสคุยกับพี่หนุ่ม ถ้าพี่หนุ่มโทรมาหรือว่าถ้าพี่หนุ่มเอ่อส่งไลน์มาหาหมวยยังไง หมวยก็จะได้บอกค่ะว่าพี่ๆนักข่าวฝากความห่วงใยไปให้พี่หนุ่มด้วยค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ